ทีนี้คุณผู้ชมครับก็เรื่องของวันเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยที่มันมีคำถามโดยเฉพาะเรื่องของรหัสตัวรหัสจ่าหน้าซองเนี่ย
ค่ะ
ก็วันนี้เนี่ยทางกกต.แล้วก็ทางไปรษณีย์ไทยนะครับก็นำสื่อมวลชนนะครับร่วมสังเกตการเรื่องของการคัดแยกบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าก่อนที่จะส่งไปยังเขตเลือกตั้งทั้ง 400 เขตนะครับแล้วก็ตอนนี้เหมือนว่าทางกกต.เองก็ขอให้ทุกคนนะครับ อย่าเพิ่งกังวล เพราะว่าทุกอย่างที่เป็นปัญหาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันตรวจสอบได้แล้วก็การันตีนะครับว่าคะแนนเสียงทุกคะแนนเสียงเนี่ยจะไม่ใช่คะแนนเสียหรือว่าคะแนนที่เราเรียกว่าคะแนนเสียงไม่ตกน้ำอ่ะ แล้วก็มั่นใจนะครับว่าจะไม่กระทบแน่นอนเพราะว่าตอนนี้มันมีคำถามแล้วก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าถ้าเกิดลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนไปร้องแล้วเนี่ยการเลือกตั้งจะเป็นโมฆะหรือไม่
ค่ะ
ก็วันนี้นะครับทางกกต.เองพาไปชมแล้วยังมีคำชี้แจงออกมาค่อนข้างเยอะนะครับก็โดยที่ทางศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งไปรษณีย์ไทยเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครนะครับก็วันนี้ท่านเลขาธิการกกต.ท่านแสวงบุญมีพร้อมด้วยท่านผู้บริหารของทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับคุณดนันท์สุภัทรพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยก็ได้นำคณะสื่อมวลชนนะครับร่วมติดตามการนับจำนวนและการคัดแยกบัตรลงคะแนนเลือกตั้งที่ผ่านการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็บัตรลงคะแนนคนพิการเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมก็คือเมื่อวานที่ผ่านมา รวมถึงบัตรเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร ทั้งนี้นะครับทางไปรษณีย์ไทยยืนยันนะครับว่าขณะนี้บัตรเลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักรทยอยเข้ามาแล้ว 60,000 กว่าใบนะครับหรือว่าคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 67% จาก 45 ประเทศจากจำนวนทั้งหมดที่จะต้องส่งมานะครับคือ 67 ประเทศ โดยมีคณะกรรมการ 3 ฝ่ายก็คือกรมการกงสุลกกต.แล้วก็ทางไปรษณีย์ตรวจคัดแยก ส่วนบัตรเลือกตั้งล่วงหน้านะครับอันนี้เนี่ยได้ถูกขนส่งมายังศูนย์คัดแยกบัตรลงคะแนนเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการคัดแยกโดยคณะกรรมการก็จะมีทั้งกกต.แล้วก็ทางไปรษณีย์ ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้อยู่ในส่วนของการตรวจนับนะครับแล้วก็คัดแยกแต่ตอนนี้เนี่ยขั้นตอนเนี่ยมันยังไม่ถึงเรื่องของการคัดกรองเรื่องของการจ่าหน้าซองที่ตอนนี้เป็นปัญหาอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นตอนนั้น
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยกระบวนการคัดแยกจะใช้เวลาทั้งหมดเลยเนี่ยรวมไปถึงเรื่องของการดูเรื่องของจ่าหน้าซองเนี่ยจะเสร็จอย่างช้าสุดคือวันที่ 10 พฤษภาคมนี้แล้วก็จะเริ่มที่จะส่งไปยัง 400 เขตได้ก็คาดว่านะครับน่าจะไม่เกิน 12 พฤษภาคมนี้ ซึ่งทางไปรษณีย์ไทยนะครับยืนยันว่าการดำเนินการในศูนย์คัดแยกจะมีการตั้งเป็นวอลลุ่มคอยมอนิเตอร์ดูการทำงานตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของกกต.ร่วมทำงานอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะคือนอกเหนือจากนี้เนี่ยท่านเลขาธิการกกต.ก็ออกมาพูดถึงเรื่องของภาพรวมในการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมคนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ครับ โอ้โห ครับ
91.83% ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณประชาชนคนไทยเลยค่ะที่ออกมาด้วยแรงศรัทธาประชาธิปไตยซึ่งสำนักงานกกต.สัญญาว่าจะรักษาทุกเสียงที่ประชาชนได้ลงคะแนนไว้ส่วนกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือว่ากปน.และอนุกรรมการประจำเขตซึ่งการทำงานมีผิดพลาดบ้างแต่ขอบคุณที่อดทนทั้งสภาพอากาศแรงเสียดทางทางการเมืองรวมถึงประชาชนที่ร่วมการตรวจสอบการทำงานของกปน.และกกต.ซึ่งก็มีทั้งเรื่องจริงแล้วก็เรื่องเท็จแต่ว่ามีการสั่งให้ทางผู้อำนวยการกกต.เนี่ยทุกจังหวัดรายงานเข้ามาทุกเรื่องที่ปรากฏเป็นข่าวว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างมีการแก้ไขไปถึงตรงไหนแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าสิ่งที่ทำตอนนี้เนี่ยอยู่ในสายตาของประชาชนเสมอเลย
ครับ อืม
พูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นก็คือวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมเนี่ยท่านเลขาธิการกกต.ก็บอกนะคะว่า เรามีการซ้อมใหญ่อย่าเรียกว่าซ้อมใหญ่เลยมันคือการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยจะต้องเอาข้อผิดพลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาทำให้มันถูกต้องทั้งหมดไม่ให้มีสิ่งผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอีกแล้วก็คาดว่าเลือกตั้งวันดังกล่าวจะมีการบริหารจัดการง่ายกว่านี้เพราะว่าเลือกตั้งจริงเนี่ยมันเป็นบัตร2ใบก็คือแบบบัญชีรายชื่อแล้วก็อีกใบหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า2ใบนี้เนี่ยถ้าเลือกตั้งจริงมันจะไม่มีซองไปรษณีย์แล้วก็คือใส่หีบได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นบุคลากรที่ทำงานมันก็จะทำงานง่ายขึ้นและที่สำคัญการลงคะแนนตรงตามหน่วยเลือกตั้งนั้นประชาชนจะไม่สับสนด้วย
อืม ครับ อืม ครับ
แต่ต้องบอกว่าเรื่องหีบไม่ใช่เรื่องสำคัญค่ะคือคุณแสวงก็บอกว่าจริงๆเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเรื่องจ่าหน้าซองที่เราได้ยินกันมาแต่อยากให้ประชาชนมั่นใจว่ามันมีระบบเรื่องของการตรวจสอบขอให้ผู้ใช้สิทธิ์มั่นใจว่าซองบรรจุบัตรเลือกตั้งนั้นจะถูกส่งไปยังหน่วยเลือกตั้งของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งคะแนนไม่ตกน้ำแน่นอน
อืมครับ ครับ
ท่านก็ยืนยันอย่างนี้นะคะส่วนเรื่องของกระบวนการตรวจสอบคัดแยกบัตรกรณีของกรรมการประจำหน่วยเนี่ยที่เขียนรหัสจังหวัดหรือว่าไปเขียนเลือกตั้งเขตที่มันผิดพลาดหลังปิดหีบตรงนี้จะมีการตรวจสอบนะคะว่าต้นขั้วที่ใช้ไปกับจำนวนบัตรมีการตรงกันหรือเปล่าซึ่งกรรมการประจำหน่วยเขาก็จะทำบัญชีขึ้นมาเมื่อไปรษณีย์ได้รับถุงบัตรมาแล้วต้องทำการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะแล้วก็คัดแยกเสร็จเนี่ยจะดูว่า มาเทียบกันระหว่างจำนวนซองที่คัดแยกกับยอดต้นขั้วนั้นตรงกันหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยถ้ายอดกระทบกันโดยอัตโนมัติเนี่ยคือต้องบอกว่ามันอาจจะมีปัญหาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวของคุณแสวงยืนยันว่า
อืม อืมครับ
โอเคสิ่งที่มันผิดพลาดแล้ว มันมีวิธีการแก้ไขเพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่หายไปไหนแน่นอน
ครับ ก็หวังว่าจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับเรื่องของการจ่าหน้าซองผิดส่วนเรื่องของวันเลือกตั้งใหญ่เนี่ย
ค่ะ
คิดว่าปัญหาน่าจะน้อยนะครับหรือว่าอาจจะไม่มีเลยก็ได้หวังว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าขั้นตอนเนี่ยมันจะไม่ซับซ้อนเหมือนกับการลงทะเบียนลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่วันนี้ท่านแสวงเนี่ยออกมาชี้แจงก็คือมันมีประเด็นเรื่องของคลิปวิดีโอที่พบว่ามีการกรอกรหัส3ตัวท้ายเนี่ยผิดอันนี้เป็นความเข้าใจของผู้ลงคะแนนนะครับทีนี้คุณแสวงเองก็บอกว่าเขตเลือกตั้งนั้นเนี่ยคิดว่าประชาชนทราบแต่รหัสเขต3ตัวท้ายก็ไม่รู้ว่าประชาชนเนี่ยเข้าใจประเด็นเรื่องของไอตัวของจ่าหน้าซองเนี่ยถูกหรือไม่
ค่ะ
แล้วก็ยอมรับนะครับว่ามันอาจจะเป็นความผิดพลาดของกปน.ด้วยเนื่องจากว่ารหัสที่ว่าเนี่ยมันเป็นรหัสของภูมิลำเนามันไม่ใช่รหัสภูมิลำเนาแต่เป็นรหัสของหน่วยเลือกตั้ง ทีนี้นะครับคุณแสวงเองก็บอกว่าการที่มีการออกแบบแบบนี้เนี่ยมีการจ่าหน้าซองแบบนี้เนี่ยมันมี3ขั้นด้วยกันเพื่อเวลาเกิดปัญหาเนี่ยจะได้สามารถมาตรวจสอบได้แล้วก็สามารถส่งบัตรเลือกตั้งนั้นเนี่ยส่งไปยังหน่วยเลือกตั้งที่ผู้มีสิทธิ์อยู่ได้ดังนั้นเนี่ยยืนยันว่าแม้จะมีการตั้งข้อสังเกตการทำงานของกปน.แต่ยืนยันว่าบัตรทุกใบไม่เป็นบัตรเสียหรือว่าคะแนนเสียงไม่ตกน้ำแน่นอนครับ
คือจริงๆมันไม่ใช่หลักการมันเป็นวิธีปฏิบัติ ขั้นตอนในวิธีปฏิบัติ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเราได้ ซักซ้อมจริงๆเรามีคู่มือให้นะมีคู่มือ หลักของการออกเสียง ลงคะแนนล่วงหน้าเนี่ย มีอย่างเดียวครับหน้าซองต้องถูก ไฮไลท์คือจุดโฟกัสมันคือหน้าซองต้องถูกอะไรผิดก็ช่างอ่ะ หน้าซองมันต้องถูกเพราะว่า เพื่อให้เจตจำนงของประชาชนที่ลงคะแนนให้ ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใดเนี่ยให้เป็นไปตามนั้น ความสำคัญจึงอยู่ที่ จ่าหน้าซองทั้งนั้นไม่มีซอง เพียงแต่ว่าซองนี้จะไปหย่อนลงในหีบใดก็ไม่สำคัญเพราะด้วยที่ว่าเลือกตั้งที่ จุดเดียวก็คือเลือกตั้งทั้งจังหวัดก็หลายเขต เดี๋ยวเขาแยกเองมาแยกที่นี่แต่ดูหน้าซองเป็นหลัก พอ ซองมีปัญหาเนี่ยต้องมา เนี่ยครับต้องมาคัดแยกแล้วแบบเนี้ย
นั่นก็เป็นที่ท่านแสวงพูดเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับ
ค่ะ
ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเวลาเขาคัดแยกจริงๆแล้วเนี่ยซองที่มีการเขียนผิดเนี่ยหลักเกณฑ์หลักการเขาจะเป็นยังไงนะครับแต่เชื่อว่าเดี๋ยวเราพอคัดกรองเสร็จแล้วเนี่ยเพราะว่าเราจะมีเวลาถึงวันที่10กว่าก่อนที่จะไปส่งไปถึง12 พฤษภาคมเนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะมีคำชี้แจงออกมาอีกหนึ่งฉบับสำหรับประกาศของกกต.นะครับทีนี้คุณผู้ชมครับมันก็มีประเด็นตามมาเรื่องของเนี่ยแหละเรื่องของการจ่าหน้าซองเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วก็มีสื่อมวลชนถามท่านแสวงเองบอกว่ากังวลไหมว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีคนไปร้องต่อศาลเพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนี้เองเนี่ยเป็นโมฆะได้ ทีนี้ทางท่านเลขาธิการกกต.ท่านแสวงนะครับก็บอกว่าก็อย่าไปคาดคะเนแบบนั้นแต่ตอนนี้เนี่ยสั่งให้ทางผอ.กกต.จังหวัดรายงานทุกเหตุการณ์ทั้งการติดเอกสารผิด และก็อื่นๆอีกปัญหาที่มีการร้องเข้ามาแล้วก็ยืนยันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะสามารถเดินหน้าการเลือกตั้งต่อไปได้แล้วก็เข้าใจว่าเรื่องนี้นะครับประชาชนเนี่ยมีความกังวลจึงมีการประสานไปทางไปรษณีย์ไทยนะครับแล้วก็ อย่างที่ผมบอกไปคาดว่าเดี๋ยวหลังจากมีการคัดกรองแล้วเนี่ยน่าจะมีการชี้แจงรายละเอียดต่อไปนะครับแหมช่วงนี้ กกต.โดยเฉพาะ
คุณแสวงนะ
ท่านแสวงคือ เป็นพ่อบ้านอ่ะ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ท่านเองก็ออกสื่อเยอะที่สุดแล้วอาจจะออกอยู่คนเดียวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมากที่สุดณขณะนี้ของกกต.นะครับ
ใช่ค่ะ